เต่าเต่าไม่แล้วนั่น
มันเป็นงูมาหัน
งูอย่างเงี้ยดิ
บ่ฮู้แล้ว
งูสา
มันจะขึ้นต้นไม้ละมั้ง
มันมาไหวแห้ง
ไม่บ่ไม่
ปลาขาวเออ
แต่กี้นะ
ขาวขาวไอ้มุ่น
ไปเห็ดปลาหน่อยไหม
อันอันพ่อใหญ่ม่วนแต่กี้น้ำมาใหม่ๆนี่ง่ายกว่านี้ล่ะ
ปลาขาวมุ่น
พูดแล้วว่าอยู่พูดเราขาวมามาตอนนี้ว้าย
โอ้ย
โอ้ออกไปบ่ใกล้หรอกครับ นี่เท่านั้นแหละ
อืม
แถวเลย
มันสิหกโมงเลยเด้มันสิเคารพธงชาติมันไปแถว
ขาแล้วก็เติมไม่เพียงป้าน
เอาเวียงโลด
นี่ ดูสีกัน ขนาดนี้เลย หลายเลย
เพิ่นเล่นแต่บางไงเนาะเพิ่นบ่ได้เล่นบางน้อยเนาะ
อ๋อ คือดอก
หลายก็ ทำเต่ากำลังใจบ่ไปหาทำเต่าเนี่ย
อืม
นี่
โอ้ยลูกแม่กะฮะ
เออ ของแท้
โอ้ย
เลย
กลุ่มหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้
ศูนย์พัน
การป้าแบบนี้ศูนย์พันบ่
ศูนย์พันแท้ พัน
อย่างนี้มันไทย น้ำขึ้นมันไทยปุ๊บ
นี่
เพื่อบ่ได้แฮน
เออ อืม
ได้มาละตา
จอกให้มันขึ้นจับ มันรอดแต่บ่
เออใหญ่มันตาใหญ่ของแล้ว
ตอนนี้ แค่เส้นเลย
นี่พวกไอ้ลุงอยู่นี่นี่นอนอยู่นี่ เสียพัน
โอ้นอนหลังไง
เออ
เออ
เต็มแห
โอ้ได้ซื้อมัน มันก็ใส่มันไปทำหนอนบ่ แง่ขาไปเนาะ แง่ขาไปเนาะ ปวดไปแกแล้วทีหลังแล้ว โอ้หัวคนใกล้กันด้วย เก็บทัดมานอนลูกกู โอ้ยมันเขาเที่ยวไปยังนี่ย่างไปใกล้ยังใกล้แท้ อยากให้มึงน้ำบ่เยอะนี่
โอ้ไปเบิ่งซื่อๆไปซุปเปอร์สตาร์
หนูกดตา
เออ
เก็บไม่ทันแล้วอ่ะ นี่เอานี่ตรงมันเขาจับไง
เอา เอาปลาคอเอาออกมาไอ้นี่
ป๊าด
ตัวแรกก็ไป
ฝากพี่น้องค่ะ